ทำไมผู้ชายมี sex แล้วไม่ผูกพัน ทำไมผู้หญิงมี sex แล้วผูกพัน มันอยู่ที่เคมีในสมอง มันอยู่ที่ผู้หญิงเองน่ะเวลา คือเขาจะมีระบบป้องกันตัวเองว่า ถ้าเขามีเซ็ก กับใคร ตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้รัก แต่พอเขาหลงมีเซ็กไปกับคนนั้น มันจะรู้สึกผูกพันดังนั้นผู้หญิงพอผูกพันทางกายปั๊บ ทางใจมันจะมาด้วย นี่คือเป็นการอัตโนมัติซึ่งบางคนอาจจะมาในแบบมีเซ็กไปก่อนเสร็จปั๊บไม่ได้คิดอะไรหล่อนไม่ได้คิดอะไรนะตอนแรกหล่อนก็ไม่ได้คิดอะไรหล่อนก็คิดว่ามันสนุกดีแต่หล่อนก็เริ่มมีความรู้สึกหล่อนก็เริ่มรู้สึกว่า โอ๊ยคิดถึงเขาจังเลยแต่เขาอะมาเพื่อที่จะมีเซ็กเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดว่าแบบ เขาคุณคงจะคิดเหมือนเขาแต่ผู้หญิงอะ ผูกพันเรื่อยๆหรือบางคนโอ้ยสนุก